ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัว ตาฉลากทอง และตาแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift กระจกเคมีภัณฑ์ เอ จี ซี บริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด น้องออฟพร้อมคราวนี้จะไม่ให้เสียชื่อเด็กนครปฐม
ออฟชื่อจักรพัทระหรือจักรไง
จักรพัฒน์ครับ
จักรพัฒน์
ครับ
อุ้ยนี่ระดับ
อ่ะ
จักรพัฒน์อ่ะ
อายุเท่าไหร่พวกจักรพัฒน์
อายุ สิบสี่ ปีครับ
สิบสี่ปี
บ้านอยู่จังหวัดนครปฐมครับ
นครปฐมเฮ้ยวัดไผ่ล้อมรู้จักวัดไผ่ล้อมไหม
รู้จักครับ
ที่นี้ไงที่สมาคมผมไปไหว้ครูวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกา
ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้นะฮะรวบรวมเอาศิลปินตลกทั่วประเทศกราบบูชาครูในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
ครับผม
ที่วัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมโดยท่านพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หลวงพี่น้ำฝน
หลวงพี่น้ำฝนครับ
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ถูกต้องครับ
คุณโอบาเสียงเนอเป็นประธานฝ่าย
คุณหม่ำจกมกเป็นประธานฝ่ายตลก
คุณหม่ำจกมกเป็นประธานฝ่ายคารวาส
ครับผม
ตลกนั่นเองรวมตลกหมดเลยนะฮะว่างไหม
ว่างครับ
ทำบุญสักสองร้อยสิไม่รับซอง
ไปทำบุญกันแล้วก็ท่านมีความสุขเราก็ดีใจแล้วครับ
ไม่รับซอง
กลางคืนมีเดี๋ยวรับซองเดี๋ยวไปคุยกันทีหลังรับครับผมน้องอ๊อฟอ่ะเลือกลูกคู่ครับผมจะเลือกใครครับ
พี่ปุ๋ยครับผม
โอ้ยปุ๋ยไอ้นี่
สวัสดีครับถ้ายังสนุกลุกขึ้นเต้นได้เลยครับผม ดวงตะวันส่องแสงยังได้แต่เศร้า ไอ้เลิกคิดทอดเจ้าสู้เศร้าสู้แล จากว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุกมาอยากอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาตื่นละไปลันนะคำแพ้ อย่าลืมเด้อกะตราเสียมน้อยไว้ก่อนไว้แทงบานนอนแน่มันอาจจะเกิดอยู่แลน
ยังไงยังไงยังไง
งัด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 เอ้างัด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 เอ้างัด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 เกย้อนว่าเจ้าแห่งที่ไอแสดงจังที่ไอชวนไปหาน้องไม่กับพอดีใกล้ได้แยกหักเจ้าว่ามีภัยทอน้ำมันล้อได้หาหลายเห็นเจ้าว่ามีทางไปไปหาน้องไม่น้ำไม่แน่ เด้อคำแพ งัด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 
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
งัดงัดงัดเอางัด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 เอางัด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 
เฮ้ยอะไรวะ
ประเภทหวงหวง
ไอ้ไอตัวไล่แขกเนี่ยเดี๋ยวเลิกงานแล้วไปตรวจปัสสาวะด้วยนะ
เป็นยังไง
ครับผม
ดูแล้วเป็นไงคณะลูกข
มันก็เป็นแปลกๆแล้วก็ม่วนไปอีกแบบ ม่วนค่ะรู้สึก
งัดเรียบร้อยอ่ะงัดเรียบร้อยมากเลยอ่ะงัด
ำจะดูแปลกๆเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย
จ้า
แต่จะเป็นยังไงครับคุณพ่อครับ
พ่อไวยพจน์ครับ
ก็พลังเสียงน้ำเสียงเขาดีนะ แต่ว่าวันนี้พอฟังดูนะ
ครับ
เหมือนดนตรีมันจะต่ำไป บางคำน้องเขาก็ร้องไม่ถึงร้องมันเหงาเลยอ่ะงัดทั้งงัด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาความชัดเจนดีกว่า ความชัดเจนของหนูก็โอเคนะใช้ได้เอาโดยรวมแล้วขอให้
โชคดี
พี่โองครับ
ค่ะ เสียงน้องออฟก็กว้างดีนะคะแต่ว่าก็อย่างที่พ่อบอกว่าพอร้องแล้วมันอยู่ในลำคอหมดอาจจะเป็นเพราะว่าคีย์ดนตรีถ้าเกิดว่าขยับขึ้นมาได้น้องๆทุกคนเลยนะคะขยับได้สักครึ่งหนึ่งก็จะดูความสนุกมากกว่านี้พอมันต่ำลงมันความสนุกมันก็เลยน้อยลงแล้วมันดูแบบงองแงงงองแงงกันอยู่ในนี้นะคะแต่ถือว่าร้องดีก็สนุกใช้ได้ค่ะชอบค่ะ
ครับผม
น้องออฟครับน้องออฟไม่สงสารพี่ปุ๋ยเขามั่งเหรอ โอ้โหบิวซะขนาดนั้นแต่น้องออฟงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดมันเรียบร้อยไป
ครับผม
นะมันผิด concept รำวงเขาดนตรีมันเป็นรำวงอย่างเงี้ยเราต้องร้องให้มันเด้งมันต้องไปด้วยกันแต่นี่เราเรียบร้อยไปนะฮะแต่เสียงดีนะขอถ้า entertain มากกว่านี้อีกนิดนึงจะมีอนาคตครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ติดต่อน้องออฟได้ยังไงครับ
ติดต่อทาง Facebook ครับผมชื่อ Facebook แม่ครับชื่อออนนิพาเผือกเอี่ยมครับผม
อืม
ขอให้ทุกคนช่วยเป็นแรงใจและแรงเชียร์ให้ผมด้วยครับ
น้องออฟนะจากนครปฐมนะ
ครับผม
ตอนนี้อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหลักประกันในชีวิตครับเดี๋ยวเราไปดูความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประกันครับ
ครับผม
มาถึงช่วงชุมทางห่วงใยท่านผู้ชมนะฮะหลายคนที่มีลูกมีหลานก็คงจะเข้าใจดีว่าความน่ากลัวของโรคโควิด สิบเก้า ยังไม่ทันจะหายไปเลยครับก็จะมีโรคไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกโรคมือเท้าปากในเด็กวันนี้จึงเชิญผู้เชี่ยวชาญเรื่องประกันสุขภาพจากบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker คุณวรวรรณเมืองรักสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนก
จริงๆแล้วเนี่ยโรคต่างๆเหล่านี้พอมันเกิดขึ้นแล้วมันสถิติเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็ขอพูดถึงไข้เลือดออกก่อนนะคะคือตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะคะจนถึงวันที่แปดกรกฎาคมพบผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกสูงถึง สองหมื่นห้าพัน กว่ารายนะคะ อันนี้คือเสียชีวิตไปแล้ว สิบห้า รายด้วยนะคะ ส่วนอายุที่พบมากที่สุดก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีค่ะ
อันนี้เรียกว่าน่ากลัวกว่าโควิดแล้วล่ะครับเฉพาะไข้เลือดออกอย่างเดียวยัง สองหมื่น กว่าแล้วไข้หวัดใหญ่อีกแล้วฮะ
ไข้หวัดใหญ่ก็ยิ่งน่ากลัวค่ะพี่นกจากสถิติที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะคะจนถึงวันที่สิบสามมิถุนายนพบว่ามีผู้ป่วยถึง หนึ่งแสนสองพัน นะคะสี่ร้อยกว่ารายค่ะ
โอ้โห เยอะกว่าไข้เลือดออก
ใช่ค่ะ
และอีกโรคนึงฮะเกี่ยวกับเด็ก
โรคมือเท้าปากซึ่งตอนนี้เนี่ยจากสถิติเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะคะจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะคะสูงถึง หกพันแปดร้อย กว่ารายช่วงอายุที่พบมากที่สุดก็คือจะเป็นช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสี่ปี
พูดง่ายๆว่าเด็กเล็ก
ใช่ค่ะ
เราจะมีวิธีป้องกันกันอย่างไรดีครับ
ในส่วนของโรคไข้เลือดออกนะคะ
ครับ
อย่าให้ยุงกัดกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่เราก็จะดูแลตัวเองคล้ายๆกับเหมือนโควิด สิบเก้า ที่เป็นตอนนี้เลยนะคะก็คือสวมหน้ากากอนามัยนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะไม่เอามือที่สกปรกไปสัมผัสใบหน้าส่วนโรคมือเท้าปากสำหรับเด็กเนี่ยจะดูแลในเรื่องของทางสุขอนามัย
ครับ นอกเหนือจากการป้องกันแล้วเนี่ยบางทีถ้าเราบังเอิญไปติดขึ้นมาเนี่ยตรงนี้มีประกันที่จะช่วยเหลือได้ไหมฮะ
มีค่ะตอนนี้นะคะทาง ที คิว เอ็ม มีประกันสำหรับโรคไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกโรคที่มียุงเป็นพาหะด้วยโรคมือเท้าปากรวมถึงโควิด สิบเก้า นะคะ
ครับเบี้ยประกันสูงไหมครับ
ถูกมากค่ะเริ่มต้นเพียงแค่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของเงินชดเชยรายได้กรณีแอดมิดเป็นผู้ป่วยในวันละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดถึง สามสิบ วันต่อโรคค่ะ ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเราแอดมิดเกิน ห้า วันขึ้นไปตรงนี้เราจะมีเงินปลอบขวัญให้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยค่ะ
โอ้โหหลายต่อนะฮะอย่าลืมนะครับโรคไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่มือเท้าปากโควิด สิบเก้า โรคพาหะจากยุงต่างๆเหล่านี้เริ่มต้นเพียง สี่ร้อยแปดสิบ บาทดูแลท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันโทรศัพท์ครับ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถามรายละเอียดหรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือเข้าไปดูเว็บไซต์วันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker และขอบคุณคุณวรวรรณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชุมทางดาวทอง